ครับวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานนะครับ เครื่องนะครับ Recorder นะครับเป็นรุ่น PONPE 819DL นะครับตัวนี้จะรับสัญญาณนะครับ 420 มิลลิแอมนะครับมาโชว์ที่หน้าจอนะครับแล้วก็จะสามารถนะครับบันทึกค่า Data นะครับของเครื่องวัดนะครับที่เรามาโชว์ค่าที่หน้าจอตัวนี้ได้นะครับ จะมีรูเสียบ USB ไว้ถ่ายข้อมูลนะครับทีนี้มาดูด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีให้ใช้2 Channel นะครับก็เป็นมิลลิแอมนะครับกับโวลต์แล้วก็มิลลิโวลต์ นะครับตัวเครื่องใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ นี้เราต่อสัญญาณนะครับ 420 มิลลิแอมมาแล้วนะครับบวกลบนะครับเข้าหลังเครื่อง นะครับค่านะครับก็จะมาโชว์ที่หน้าจอนะครับแบบนี้นะครับ พร้อมกับค่า มิลลิแอมนะครับอันนี้คือตัวเครื่องที่ปล่อยสัญญาณ 420 มิลลิแอมออกมานะครับ โอเคนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มกดนะครับ6ปุ่มอยู่ด้าน นะครับขวามือนะครับ ก็จะมีกดปุ่มกดซ้ายขวานะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าตานะครับของ จอแสดงผลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ นะครับ alarm นะครับก็เป็นเขียวนะครับปกติอยู่ นะครับเป็นกราฟแท่งนะครับเป็น กราฟเส้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเมนูการตั้งค่านะครับสามารถ กด นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับก็ปุ่มขึ้นลงนะครับไว้ปรับค่าลดค่านะครับ ขึ้นลงตัวนี้นะครับแล้วปุ่มC นะครับก็คล้ายๆกันครับ เปลี่ยนเมนูแล้วก็เวลาออกจากเมนูนะครับก็คือเคลียร์นั่นเองนะครับแล้วก็ปุ่ม enter นะครับก็ใช้ แต่อยู่หน้านี้นะครับเขาก็จะใช้เปิดปิดนะครับ ตัวสัญญาณ 420 มิลลิแอมให้โชว์หรือไม่ให้โชว์นะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูการตั้งค่านะครับ ก็กด C นะครับไปเรื่อยๆนะครับเมนูการตั้งค่านะครับ ก็จะมีนะครับเมนูที่1ก็คือ power down นะครับ ก็จะโชว์นะครับว่าเครื่องนะครับทำงานไปเท่าไหร่นะครับ1ชั่วโมง1วัน14ชั่วโมงนะครับ54นาทีนะครับก็จะเป็นตาราง นะครับลงมานะครับก็จะมีบอกนะครับ power down power on นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของ alarm list นะครับ เครื่องก็จะแจ้งเตือนนะครับ alarm นะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับว่าเครื่อง alarm อะไรตอนณเวลาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนี้ alarm high alarm low นะครับ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ เซฟข้อมูลนะครับ เข้า USB นะครับ ก็จะมีเซฟข้อมูล อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ save config นะครับ แล้วก็ format USB นะครับ ต่อมานะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับที่เราทำอะไรกับเครื่องไปบ้างนะครับ เช่นโหลดข้อมูลออกนะครับ โหลดข้อมูลออกวันไหนบ้างนะครับ เวลาไหนนะครับ ก็จะมาโชว์ใน list นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ config ค่านะครับ ก็กด enter เข้าไปนะครับ password นะครับ จะเป็น 0000 นะครับ ให้เรากด enter ไปเลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ System นะครับ System ก็จะมีการตั้งเวลานะครับ ตั้งภาษานะครับ ตั้ง password นะครับ แล้วก็ตั้ง record interval ก็คือจะให้เครื่องนะครับ บันทึกทุกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 10 วินาทีนะครับ ถ้าเราลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนก็กดขึ้นลง โทษทีครับ กดซ้ายขวานะครับ ในการเปลี่ยนก็จะเริ่มตั้งแต่ 5 วิ 10 วิ 15 วิ 30 วิ 1 นาที 2 นาที 5 นาที 10 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมงนะครับ 1 วินาที 2 วิ 5 วินะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ buzzer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดเสียงนะครับ ที่เราได้ยินเสียงติดๆเนี่ยนะครับ จะเป็นการเปิดปิดเสียงนะครับ โอเคนะครับ ถามว่าเราจะเซฟไหมนะครับ เราก็ถ้าเราเปลี่ยนค่านะครับ เราก็กดเซฟก็กด enter นะครับ ยืนยันการเซฟไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ input นะครับ กด enter นะครับ เข้ามา input นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ จะมี input 2 channel นะครับ แต่ว่าผมใช้ channel เดียว ผมก็จะ off channel 2 ไว้นะครับ แล้วก็จะมา on channel 1 นะครับ ต่อมานะครับ ก็ display on channel 1 ไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปตั้งค่าเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเลือกนะครับ output ที่ออกมาเข้า input นะครับ ของตัวนี้ว่าจะเลือกเป็นอะไรนะครับ ผมใช้เป็น 420 มิลลิแอมป์ผมก็เลือกเป็น current นะครับ signal เป็น 420 นะครับ แล้วก็ unit ตัวนี้ผมนำค่า pH ออกมา ผมก็เลือกเป็น pH นะครับ ถ้าจะเลือกค่า unit ลูกค้าก็ enter เข้าไปนะครับ ก็จะมีค่า unit ให้เลือกหลายอันมากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดทศนิยมนะครับ ของผมเครื่องของผมเป็น2ตำแหน่งนะครับ ผมก็เลือกเป็น2ตำแหน่งไว้นะครับ นะครับ ต่อมานะครับ scale low นะครับ ก็ให้ลูกค้ากำหนดนะครับ scale low กับ scale high นะครับ ก็คือต้องไปดูที่เครื่องมือวัดชนิดนั้นอีกทีว่า ค่าต่ำสุดค่าสูงสุดที่เครื่องวัดได้เท่าไหร่ ลูกค้าก็ต้องมากำหนดนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับ 420 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นค่า K ค่า B อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าลูกค้าใช้งานก็มากำหนดนะครับ ได้นะครับ โอเค ครับ ต่อมาเป็นการ เมนู alarm ครับ ลูกค้าสามารถ มาตั้งเมนู alarm ได้ เขาก็จะให้เลือก Channel เหมือนกันว่าจะตั้ง alarm Channel ไหน นะครับ สามารถมาเลือกได้นะครับ alarm จะสามารถตั้งได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ 4 ตัวนะครับ ก็คือ alarm High นะครับ alarm High alarm Low แล้วก็ alarm LL ก็คือ เป็นคล้ายๆ low low ก็คือเหนือจาก low ลงไปอีกนะครับ แล้วก็ HH ก็คือ high high ก็เหนือจาก high ไปอีกนะครับ สามารถตั้งได้ นะครับ ทั้งหมด 4 alarm นะครับ ก็คือลูกค้าต้องตั้ง alarm แบบนี้ มันจะไปสอดคล้องกับ list ของ alarm ข้างนอกนะครับนะถ้าเกิดตัวเครื่องถึงค่าที่ตั้งไว้นะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น โอเคครับตัวต่อมาก็จะเป็น ตั้งค่าเกี่ยวกับการใช้ RS485 นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือว่าตัวที่มีฟังก์ชันนะครับเขาก็สามารถเซต ตั้งฟังก์ชัน RS485 ได้นะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ Analog นะครับไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เครื่องปริ้นนะครับไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมาที่ System นะครับ จากนั้นก็กด C นะครับ ก็จะออกไปหน้าปกตินะครับ ทีนี้มาดูวิธีการโหลดข้อมูลออกนะครับ โหลดข้อมูลออกนะครับ ให้ลูกค้านะครับใช้ USB ที่เป็น 2.0 เท่านั้นนะครับ ให้สังเกตนะครับ ที่ตัว หัว USB ตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ไม่ใช่สีฟ้านะครับ ต้องเป็น 2.0 เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถโหลดข้อมูลออกจากตัว PONPE 819DL ออกได้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเสียบนะครับ เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับเขาก็จะขึ้นหน้า Save to USB ขึ้นมาเลยนะครับก็ให้ลูกค้า Export all data นะครับก็กด Enter นะครับ เครื่องก็จะทำการ Record ค่าออกไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อไฟล์ชื่อนี้นะครับ ลูกค้าก็ต้องไปเปิดเอาไฟล์เข้าคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วก็ไปเปิดในโปรแกรมของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมให้นะครับ ก็ไปเปิดก็จะได้ค่า Record นะครับของเครื่องนี้ออกมานะครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้น นะครับ Save Success นะครับ เราก็เอา USB ตัวนี้นะครับ ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมของเขาได้เลย เดี๋ยวเรามีโปรแกรมให้นะครับ สำหรับการแนะนำนะครับ ใช้เครื่อง PONPE นะครับ 819DL ก็มีเพียงเท่านี้ครับ